ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Auto Street อีกแล้วนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมได้มีโอกาสไปงาน Motor Expo นั่นเองนะครับแล้วก็ได้ไปยนต์โฉมรถที่เปิดตัวใหม่หลายคันเลยนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง สาม ทหารเสือกันนะครับกับตระกูล ห้าร้อย นะฮะอย่างเจ้าตัว CBR ห้าร้อย อาร์ โฉมใหม่นะครับ CB ห้าร้อย Hornet แล้วก็ตัว NX ห้าร้อย ที่มีการปรับรูปโฉมไปเรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าสัมผัสที่ได้ไปลองคร่อมลองจับลองเดินรอบคันดูนะครับว่ามันเป็นยังไง คือส่วนตัวผมเนี่ยตอนที่ดูคลิปเปิดตัวเนี่ยนะครับตอนแรกเนี่ยก็เฮ้ยรู้สึกว่ามีแค่ตัว CBR ห้าร้อย อาร์ เนี่ยที่มันว้าวเนาะแต่พอได้ไปลองจับได้ไปลองเจอตัวจริงแล้วเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าทั้งสามคันนี้มันดูลงตัวจริงๆนะครับเดี๋ยวขอเริ่มจากตัวอ่า CB ห้าร้อย Hornet ก่อนเลยนะครับตัว Naked Bike นะครับก็เป็นรถที่เรียกได้ว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงจากตัว CB ห้าร้อย เอฟ ในด้านหน้าตามาก็พอสมควรเลยนะครับดูแตกต่างกันจริงๆนะครับแล้วก็มีการปรับปรุงออปชันต่างๆนานาเนี่ยเพิ่มมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับถ้าทางการขับขี่ผมมีความรู้สึกว่ามันดูกระชับมากกว่าเดิมนะครับมากกว่าตัว CB ห้าร้อย เอฟ นะครับ CB ห้าร้อย เอฟ เนี่ยผมจะมีความรู้สึกเวลานั่งแล้วมันจะเหมือนกับมันจะเตี้ยๆจมๆแปลกๆนะครับเหมือนถังน้ำมันมันจะใหญ่แล้วก็ดูสูงขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็การเอื้อมไปจับแฮนด์เนี่ยมันก็ดูแบบเหมือนก็จะยาวก็ไม่ยาวนะครับเหมือนจะกว้างก็ไม่สุดนะครับแต่ว่าตัวเนี้ย ทำมิติในการคล่อมหรือขึ้นไปนั่งได้ดีมากๆนะครับการวางเท้าวางอะไรเนี่ยคือมันเป็นรถที่คนออกแบบเขาออกแบบมาให้ใช้งานในเมืองเลยอะนะครับคือมันเป็นอะไรที่ลงตัวนะสำหรับคนที่อยากจะหารถที่มันมีกำลังสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าอยากใช้งานในเมืองได้ด้วยเนี่ยนะครับก็ CB ห้าร้อย Hornet เนี่ยเป็นตัวเลือกที่ผมว่าโอเคเลยนะครับตอนแรกดูในคลิปแบบคิดว่ามันจะไม่สวยแต่พอมาดูตัวจริงแล้วเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ได้นะครับสวยเอาเรื่องนะครับงานวัสดุการประกอบพลาสติกอะไรต่างๆเนี่ยมันดูดีจริงๆนะครับไฟหน้าที่เป็น แอล อี ดี เนี่ยโอ้โหมันสว่างชัดเจนแจ่มแจ้งมากๆเลยนะครับทีนี้ถัดมานะครับเป็นตัว CBR ห้าร้อย อาร์ นะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับคือแบบว่าตอนที่ผมไปคล่อมเนี่ยผมไม่คิดว่าเฮ้ยท่านั่งมันจะดีกว่าเดิมมากๆเลยนะคือตัว CBR ห้าร้อย อาร์ ตัวเก่าเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วนะแต่ตัวนี้มันดียิ่งกว่านะครับมิติการนั่งการวางพักเท้าการจับแฮนด์เนี่ยเฮ้ยคือมันใช้ได้เลยมิติเวลาที่เราขึ้นไปนั่งแล้วเรามองไปที่ถนนหรือมองตรงไปข้างหน้าเนี่ยครับมันดีมันไม่เมื่อยแล้วก็มันก็ยังให้รู้สึกถึงอารมณ์ที่เป็นความเป็นสปอร์ตอยู่นิดนึงนะครับให้ความมั่นใจในการขับขี่อยู่นะครับแล้วตัวรถเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าทำออกมาสวยลงตัวทั้งหน้าทั้งท้ายเนี่ยคือทำออกมาดีเลยนะครับเรียกได้ว่าผมชอบมากๆเลยตัวนี้คือถ้ามีโอกาสคืออยากซื้อจริงๆนะคือมันดีแต่ว่าผมติดอยู่นิดนึงคือตรงงานประกอบด้าน fairing เนี่ยนะครับมันจะมีช่อง แบบเป็นช่องช่องนึงเนี่ยเหลือไว้นะครับ ซึ่งมันจะดูแปลกๆมากๆ คือเหมือนกับเวลาที่เราประกอบพลาสติกแล้วเราประกบมันไม่มิดอ่ะเออมันจะเป็นความรู้สึกอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราขับขี่แล้วเรามองที่หน้าจอมองที่แฮนด์มองที่ถนนเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เรามองข้ามไอ้จุดจุดนั้นไปได้นะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมาก คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงนะ เพราะว่าตัว ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ตัวเก่าเดี๋ยวเวลาไปคร่อมเนี่ยมันก็รู้สึกดีอยู่แล้วนะครับ ตัวเนี้ยทำท่านั่งมาให้กระชับมากขึ้นไปอีกนะครับ ผมไม่รู้นะว่าสเปคฐานล้ออะไรมันมันต่างกันเยอะขนาดเห็นผลหรือเปล่า แต่เวลาไปนั่งเนี่ยผมรู้สึกได้นะครับ การจับแฮนด์การเอาเข่าหนีบถังนะครับ ระหว่างอ่าตัวขาเรากับตัวถังเนี่ยมันแบบมีความพอดีกันแบบดีมากๆเลย ผมเป็นเป็นแบบว่าเรียกได้ว่าเป็นรถที่ผมชอบที่สุดเลยนะครับในบูธ Honda เลยนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวอ่า เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงจาก ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ ไปเยอะมากๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้เขากลายมาเป็นรถเน้น Adventure มากกว่า คือตอนนี้คือมันก็ยังเป็นรถแนว Dual Purpose อยู่นะครับ แต่ว่ามันเน้นเป็น Adventure มากขึ้นนะครับ สไตล์ของตัวรถอ่าระยะของโช้คอะไรพวกนี้นะครับ คือเขาทำออกมาดีมาก แล้วก็ทำออกมาได้ใหญ่ แล้วก็ทำให้รู้สึกว่าเวลาขับขี่ออกทริปเนี่ยจะมีความสบายอย่างเต็มที่เบาะไม่สูงนะครับ แล้วก็ตัวโช้คตัวอะไรเนี่ยคือด้วยความที่ว่ารถเขาล็อกไว้กับที่เนาะ แต่ว่าเวลาไปนั่งมันก็มีความรู้สึกได้นิดนึงจากโช้คหลังนะครับ คือรู้สึกว่ามัน firm ดี มันไม่ได้ย้วยแบบมากจนเกินไป แต่ก็ไม่ใช่ความแข็งที่แบบว่า โอ้โห แบบขี่แล้วมันกระเด้งอะไรประมาณนี้มันทำมาดีมากๆนะครับ แต่อย่างที่บอกไปคือตัว เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย เนี่ยนะครับ คือมันไม่ใช่ตัวที่เขาเรียกว่าอะไร เป็นตัวสานต่อมาจาก ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ นะครับ มันเป็นตัวที่เรียกได้ว่าทำใหม่แทบจะทั้งหมดเลยนะครับ มีการออกแบบใหม่ ถึงเครื่องยนต์นะครับ ถึงโช้ค ถึงล้ออะไรต่างๆนานาจะใช้แบบเดิม แต่ว่ามีการปรับโครงปรับอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ถือว่าดีนะ คือผมมองว่าใครที่อยากจะได้รถ touring เนี่ยนะครับ จากที่ผมได้ไปลองคร่อมมาตัวนี้เป็นอะไรที่ลงตัวโคตรๆเลย อันนี้ผมบอกจริงๆ ลงตัวโคตรๆนะครับ ยิ่งใส่กล่องหลังเนี่ย ผู้ซ้อนเนี่ยก็จะแบบนั่งสบายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็รถก็จะดูเต็มยิ่งขึ้น คือรถอ่ะมันออกแบบมาให้ใส่กล่องหลังได้ชัดเจน เพราะว่ามันทำแบบว่าให้รถเนี่ยข้างหน้ามันมีอะไรที่ดูเยอะๆนะครับ แต่ข้างหลังเนี่ยมันจะโล่งๆ เพราะฉะนั้นเวลาใส่กล่องอ่ะรถมันก็จะดูเต็มเนาะ ผมมองว่าน่าสนใจนะกับ เอ็น เอ็กซ์ ห้าร้อย นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ชอบรถที่มันหน้ามันสูงๆขึ้นมาเนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบเลยนะครับ สไตล์มันจะเป็นคล้ายๆแบบแนวพวก African Twin อะไรประมาณนี้ที่หน้ามันจะยกสูงๆนะครับ จะไม่ใช่ตัวหน้าแหลมๆเหมือน ซี บี ห้าร้อย เอ็กซ์ หรือรถตระกูลแนว Versys อะไรพวกนั้นนะครับ คืออันเนี้ยจะเป็นแบบเอาไว้แบบมีความเป็นอารมณ์แบบ Enduro มีความอารมณ์เป็นแบบ Adventure ผสมกันอยู่นะ แต่ก็ยังใช้ในทางดำได้ดีอยู่เนาะ แต่ว่า สาม คันเนี้ยผมค่อนข้างที่ชอบ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์ ที่สุดเพราะว่าออกแบบมาได้ลงตัว winglet ใช้ได้จริงนะครับ ไม่ใช่เป็นอันตันๆเนาะ แล้วก็เป็น winglet ที่ลมมันผ่านลู่ไปได้จริงๆอ่ะ เออ แล้วก็ออกแบบไฟท้ายใหม่ที่เข้ากับตัวหน้ารถได้ดียิ่งขึ้นนะครับ ไอตัวก่อนหน้าเนี้ยจะมีความรู้สึกว่าเป็นรถที่ไฟ ท้ายหรือช่วงท้ายเนี่ยมันจะตกๆ แต่อันนี้คือมีความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเร้าใจมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็มีประมาณนี้แล้วกันสำหรับ สามทหารเสือตระกูล ห้าร้อย นะครับ คือผมมองว่ารถพวกนี้เป็นรถที่ใช้งานได้จริงนะครับ แบบเป็นรถที่คุณขับได้ทุกวัน เอาอยู่ในเมืองก็ถือว่าตอบโจทย์ เอาไปออกทริปก็ถือว่าใช้งานได้แจ่ม เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมนะ มาที่งานนะครับ มีโอกาสก็มาคร่อมมาลองจับลองสัมผัสดู ผมมองว่า ไอสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอ่ะ เปลี่ยนแปลงไปเยอะมากๆนะครับ โดยเฉพาะหน้าจอเนี่ยนะครับ หน้าจอไม่ใช่เป็นหน้าจอแบบกากๆที่แบบเป็นแค่แสงสีขาวสีดำนะ คือมันมีเมนูปรับเข้าไปปรับเวลาปรับหน้าจออยากได้จอขาวจอดำปรับแบบออโต้ เวลากลางคืนเป็นจอขาว เวลากลางวันเป็นจอดำอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ หน้าจอมีการแสดงผลแบบบาร์แบบแบบกลมๆแบบแบบบอกแค่ตัวเลขแบบอะไรอย่างเงี้ย เออมันทำมาดีอ่ะ คือเรียกได้ว่า Honda ตอนนี้จัดเต็มมากกับตัว ห้าร้อย นะครับ ตัวตระกูล ห้าร้อย ถือว่าทำมาดีเลยนะครับ แล้วรถแต่ละคันก็คือตอนนี้ออกแบบมาดี ระบบเทคโนโลยีดี มี traction control คือเรียกได้ว่าเป็นตัวจบได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะเล่นตัวแพงๆ หรือว่าไม่ได้อยากจะเล่นแบบพันซีซีอะไรประมาณนี้ ผมถือว่าตัวนี้เป็นตัวจบนะครับ เวลาที่ผมยืนดูคนอื่นคร่อมเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันโคตรลงตัวเลยนะครับ ท้ายไม่ได้ตกๆแล้ว แต่ก็ไม่ได้โด่งสูงแบบสปอร์ต แต่ว่ามันดูลงตัวอย่างบอกไม่ถูก แต่ครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Auto Street กันด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าจะพูดถึงเรื่องรถคันไหนก็ฝากเอาไว้อีกทีหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ